สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปรีวิว นินจา หกห้าศูนย์ ครับ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเจ็ด ครับผม ก็คันนี้รถสวยใสเดิมนะครับผมไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับผม ก็มีรอยขีดข่วนทั่วไปตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น นินจา หกห้าศูนย์ ครับ เป็นตัว เค อาร์ ที แล้วนะครับ อืม คันนี้ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ก็วิ่งอ่ะ คันนี้จะวิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ครับ ตัวนี้ก็มีสปอตไลท์ให้นะครับ คู่หน้ากันล้มครับผม นี่นะครับ สปอตไลท์สึกจะมีประมาณสี่ดวงคันนี้ครับ แล้วก็เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ตัวนี้ครับ รอบคันกันก่อนนะครับผม ล้อหลังครับ คันนี้ล้อหลังเป็นล้อโตเลย ตัวนี้น่าจะใส่ล้อประมาณน่าจะ แซด เก้าร้อย นะครับ อืม ไม่ก็ล้อ แซด เอ็กซ์ ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มีแยกสวิตช์ต่างหากนะครับ อืม อืม อ่ะ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ล้อหน้าล้อหลังก็พ่นเป็นสีทองครับ งานสวยครับ อืม ระบบเดินเบาปกติหมดนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับ อืม คันนี้ผมขายอยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ครับ ก็จัดได้ครับผม ก็ดาวประมาณสักประมาณ หมื่นพัน ถึง หมื่นสองพัน ก็จบให้ได้นะครับ อืม สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ